สระอู อ อู อู ดอ อู ดู กอ อู กู ถอ อู ถู งอ อู งู ชอ อู ชู รอ อู รู บอ อู บู ลอ อู ลู หอ อู หู ปอ อู ปู นอ อู นู ยอ อู ยู พอ อู ภู สอ อู สู ผอ อู ผู ฝอ อู ฝู ซอ อู ซู มอ อู มู พอ อู ภู ขอ เอา เขา ภูเขา เห็นไหมคะเด็กๆ คำว่าภูเขาสะกดแบบนี้นะคะ พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ